Feels like love. Cupid made a shot.
เอาละครับวันนี้เราเตรียมเสบียงไปมอนรออีกแล้วนะครับวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปมาเลแล้วอ่าวันนี้วันสุดท้ายดูครับเสบียงเต็มเลยนะครับ นี่ <laughs> คือแม่บ้านแม่บ้านเขากลัวหิวไงของทุกอย่างเตรียมครบหรือยัง ครบแล้วนะ
Didn't know what hit me when we started. I was shaking a
เอาโอเคครับไปกันเลยไปกันเลยนะครับ
On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight.
อ้าวไปกันเลยไปกันเลยสู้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 วันนี้วันสุดท้ายไปเลยไปเลย
Sometime I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh. You said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo.
ตอนนี้เราก็มาถึงสี่แยกนะครับตรงไปก็ไปปัตตานีนะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอระเงะนะครับ ส่วนเราก็เลี้ยวขวาเลยนะครับเข้าตัวเมืองนราธิวาสนะครับ เรามาสายนี้นะครับก็เพื่อลดความแออัดในเมืองนะครับเรามาถนนเลี่ยงเมืองนะครับเลี้ยวขวาไปเลยนะครับ
Like love, even though we're kinda nervous, together we'll be strong.
เอาละครับตอนนี้เราก็ เข้าสู่ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ยะกังนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ตรงนี้ก็มีตลาดน้ำร้อยปีด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเรามีเวลาเราก็ จะมาทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับถึงแล้วนะครับถนนสายหลักนะครับถ้าตรงไปก็ไปปัตตานีนะครับแต่เราจะยูเทิร์นตรงนี้เลยนะครับ กลับรถตรงนี้เลยนะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับดูรถด้านหลังนะครับเราก็จะกลับรถนะครับถ้าตรงไปก็ไปปัตตานีเลยนะครับ ปัตตานีหาดใหญ่ตรงไปเลยนะครับ แต่เราจะกลับรถนะครับ
Said, girl, you read my mind. Oh, yeah.
นี่ครับ นี่ในเมืองนะครับในเมืองนราธิวาสนะครับ ตอนนี้ในเมืองนราธิวาสในกลางวันนะครับมีคลิปที่แล้วเนี่ยเราถ่ายในตอนกลางคืนนะครับอันนี้เป็นกลางวันนะครับ
Falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure all I
ถนนละไม้อุทิศนะครับ
Feels like the sweetest breath of air.
จากจุดนี้ไปเราก็ตรงไปเลยนะครับก็ถึงมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
ถึงแล้วนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปเลยมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์วันนี้เรามาฝึก การแสดงวันสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถาบันอิสลามและอาหรับศึกษานะครับตึกนี้นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับเราไปที่คณะศิลปศาสตร์นะครับ
You said, do you wanna go out sometime? I said, girl,
เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องข้ามทางรถไฟก่อนนะ นี่ครับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ นี่ครับรถไฟความเร็วสูงนะครับ เป็นสาขาหนึ่งเป็นวิชาหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่เป็นโมเดลนะครับเป็นโมเดลรถไฟความเร็วสูงนะครับ เอาละครับ อาคารนี้แหละนะครับ อาคารนี้เลยนะครับ อ่า มีที่ร่มก็จอดที่ร่มเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกลับหัวแล้วนะจ๊ะ จอดที่ร่มเลยนะจ๊ะ ห้ามจอดตลอดแนว <laughs> ห้ามจอดอีกแล้วนะครับ <laughs> เอาไม่ได้จอดไม่ได้เขาห้ามจอดจอดไม่ได้นะครับ อ่า ต้องไปหาที่จอดก่อน หาที่จอดก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ อ้าวถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาฝึกการแสดง วันสุดท้ายเอาเอารีบไปไหนรีบไปไหนเอารีบไปไหนรีบไปไหนเอาเข้าน้ำเอาไปเลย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 เข้าน้ำไปเลยครับ
Trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
โอ้โหเย็นสบายครับจอดตรงนี้เย็นสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวเที่ยงก่อนดีกว่า นี่เรามาถึงมโนโรตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ ก่อนเวลาหนึ่งนาทีสักด้วยครับนะครับ ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงเรากินข้าวเที่ยงก่อน โอ้เขาเรียกว่ากินข้าวนอกบ้าน ต้มขมิ้นไก่ ต้มขมิ้นไก่ครับ
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.
ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดครับไก่ทอด มากินข้าวมากินข้าวโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ
Cupid made a shot straight into my heart. Oh.